แม่บอกว่าแม่จะล้างถ้วย
เอาบ่มา Happy Birthday ก็จังไปละ
แม่เป็นคนขยันไง อยู่ที่บ้านอะ
อืม
เค้กอะ จะ Happy birthday ก่อน Happy birthday Happy birthday to you คุณลุงไปปิดเพลงไหม เป่าเลยไหม
เอาเลย
ปิดเพลงไหม
ไม่เปิด
เป่า
เอาหมดเลยนะ
อธิษฐาน คนนั้นมาจากไหนวะน่ะ
น้องวินี่ไปอยู่ข้างหลังที่จะได้เข้ากล้องไป
พอแล้วเป่า เป่าเลย